ในวันที่เธอลำบาก คนที่ช่วยเธอได้ก็มีแต่ไหมกับฉัน ไม่ใช่นางแพทย์สยานั่น
นี่ใช่ไหม ที่ไหมกับคุณแม่บอกว่า ผู้ชายอย่างผม ถ้าไม่เกาะชายกระโปรงไหม ชีวิตผมต้องพัง อุตส่าห์ลงทุนทำเรื่องทั้งหมด เพื่อต้องการสั่งสอนให้ผมสำนึก
ถ้าเธอเลิกกับเมฆครา แล้วกลับมาทำหน้าที่สามีที่ดี ฉันจะสนับสนุนให้เธอเป็นผู้บริหารต่อไป เธอก็รู้ว่าฉันทำได้
แต่ผมไม่ต้องการ ผมเป็นคน ผมไม่ใช่สัตว์ที่จะให้พวกคุณใส่ปลอกคอจูงไปทางไหนก็ได้ ผมจะเลิกกับไหม
ไม่อยาก
ไม่อยากก็เรื่องของคุณ แต่สำหรับผม นับตั้งแต่วินาทีนี้ เราจบกัน จะย้ายออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้
ไม่ยอม ถ้าคุณก้าวออกไป คุณไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก ทั้งบ้านนี้ ทั้งลูก จะไม่ใช่ของคุณอีกต่อไป
ไอ้สารเลว ไหม
มันเจ็บจนต้องร้อง
แม่อยู่นี่ แม่อยู่นี่ลูก
เพราะหัวใจแบกรับ
แม่
ไม่ไหว
อยู่นี่ลูก
สิ่งเดียวที่รับรู้ได้ คือฉันกลายเป็นคนที่เธอไม่เอา
พี่ชนเกิดอะไรขึ้นที่โรงแรมอะพี่ พี่ชน
พี่ขอโทษนะ พี่พยายามทำทุกอย่าง ให้ทุกคนเสียใจน้อยที่สุด แต่ดูเหมือนว่า ยิ่งพี่พยายามเท่าไหร่ทุกอย่างยิ่งแย่ลง จนมันเหลือทางเดียวให้พี่เลือกตัดสินใจ
พี่คิดจะทำอะไร
ที่นี่ไม่จำเป็นต้องมีพี่อีกต่อไปแล้ว พี่อยากให้นบมาทำงานที่ทารา อยากให้นบมาช่วยดูแลมรดกของหลาน ก่อนที่แม่กับพี่สาวของนบจะโกรธจนหน้ามืดและยกทุกอย่างให้ปรีชาหมด พี่จะยกทุกอย่างให้นบดูแล พี่เชื่อว่านบจะดูแลไหมกับหลานได้
ไม่ใช่ว่าพี่คิดจะโยนทุกอย่างให้กับผม แล้วไปอยู่กับเมย์
พี่ไม่เคยคิดทิ้งลูกทิ้งงาน พี่อยากจะรักษาโรงแรมให้เป็นมรดกของลูกๆ แต่ทุกวันนี้เราเหมือนศัตรูกันมากกว่าครอบครัว ไหมพร้อมจะยื่นมีดให้คนอื่นมาทำร้ายกันเอง พี่กลัวลูกจะเดือดร้อนไปด้วย ถ้านบตกลง พี่จะช่วยนบอยู่เบื้องหลัง นบตัดสินใจแล้วบอกพี่ด้วยนะ
ฉันทิ้งทุกอย่างเพื่อมัน
สุดท้ายเธอก็มาทิ้งฉันไป
ไหม
มันเหมือนไม่มีความหมายกับเธออีกต่อไปเธอทำให้ฉันตายใจเธอทำให้ฉันไว้ใจ กับเธอ สุดท้ายเธอก็มาทิ้งฉันไป